เอเมนค่ะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มีโอกาสมาร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อหลายๆปัญหาหลายๆสิ่งที่เราเองไม่สามารถที่จะทำได้คนเดียวเราเองจึงต้องอธิษฐานกับพระเจ้านะคะให้พระองค์เป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราเองอาจจะยังทำไม่ได้แล้วเราก็ไม่สามารถทำได้ในทุกสิ่งด้วยถ้าเราไม่พึ่งพาพระองค์เช้านี้ข้าพเจ้าอยากจะได้มีโอกาสนำบทความนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิต อาจจะไม่ไม่ใช่การสอนพระวจนะนะคะเป็นการนำบทความบทความหนึ่งนะคะที่ที่เป็นบทความที่ดีสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้นั่นคือการจุดไฟในตัวเองเพื่อความกระตือรือร้นในหนึ่งวันนะคะเพื่อที่เราเองจะสามารถใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ สามารถที่จะใช้มันอย่างมีมีมีคุณคุณค่านะคะพี่น้องเราอธิษฐานเพื่อเช้านี้ด้วยกันที่เราจะได้ศึกษานะบทความนี้นะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในเวลานี้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ที่เราเริ่มต้นในการเข้าเฝ้าพระเจ้าผ่านการนมัสการพระองค์ผ่านการอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าในความจำกัดของเราในการพึ่งพาพระองค์เราเชื่อและเราหวังใจในทุกสิ่งที่เราได้ร้องทูลต่อพระเจ้านั้นจะสำเร็จเป็นจริงอธิษฐานขอพระเจ้าสถิตท่ามกลางเราในเช้านี้ที่เราเองจะได้มีโอกาสศึกษาพระคำของพระเจ้าผ่านบทความดีๆเพื่อที่เราเองจะได้มีชีวิตในการที่จะถวายเกียรติพระองค์ผ่าน ชีวิตของเราที่เหลืออยู่พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะพี่น้อง อ่าเรารู้ว่าการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยพี่น้องเราเองไม่รู้อนาคตใช่ไหมคะว่าเราเองจะต้องเผชิญกับสิ่งใดๆบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการที่เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเพื่อที่เราเองจะ สามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเราแล้วการพัฒนาการใช้ชีวิตของตนเองโดยการเริ่มต้นจาก ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะดังนั้นการจุดไฟในตัวเองเนี่ย เพื่อที่เราเองจะมีความกระตือรือร้นหรือมีความกระฉับกระเฉงนะคะในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างใช่ไหมคะแต่เรารู้ว่าพระเจ้าเคียงกายเราเสมอสิ่งหนึ่งก็คือการที่เราเองเนี่ยจะต้องอ่า มีมีมีการให้ความร่วมมือกับพระวิญญาณที่สถิตอยู่ในเรานะโดยการที่เราเองเนี่ยจะต้องมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะ มีเรื่องเรื่องเล่านะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเขียนถึงหญิงสาววัยเก้าสิบแล้วก็ชายชราวัยหกสิบเก้า นะคะซึ่งหญิงสาววัยเก้าสิบเนี่ยอายุเยอะกว่าชายชราวัยหกสิบเก้ามากนะเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็นผู้หญิงที่มีอายุเก้าสิบกว่าๆนะคะเขาสูญเสียขาข้างหนึ่งไปเมื่อห้าปีก่อนในในการที่เขาเองประสบอุบัติเหตุนะคะแต่ว่า เขาเองเนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตประจำวันของเขาโดยการใช้รถเข็นไปไหนมาไหนด้วยตัวของเขาเองนะคะ โดยแล้วเขาเองอ่ะก็จะแต่งแต่งตัวอย่างสดใสนะมีรสนิยมในการแต่งกายอย่างดีเลิศ เขาเองใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตชีวาอยู่เสมอในแต่ละวันเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาอายุเยอะแล้วแล้วเขาเองก็มีขาข้างเดียวแล้วก็มีความยากลำบากในการใช้ชีวิตของเขานะแต่เขาเองยังคงไปไหนมาไหนด้วยตัวของเขาโดยการใช้รถเข็นนะดังนั้น เธอเองเนี่ยมักจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ที่พบเห็นเธอ มีคนมากมายหลายหลายคนไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเนี่ยแวะเวียนมาหาเธอเสมอแล้วก็มารับกำลังใจจากเธอเสมอเนี่ยมีคนนึงเคยถามนางอ่าเคยถามเธอว่า เธอเคยท้อใจไหมเธอเคยหมดกำลังใจไหมเพราะว่าในสภาพร่างกายของเธอเนี่ยดูเหมือนกับอืม ขาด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 ทั้งขาขาดทั้งอายุก็เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านางก็บอกเคยสิเคยท้อใจเป็นประจำเนี่ย แล้วแล้วคุณจัดการกับการท้อใจของคุณยังไงหญิงสาวนั้นก็บอกว่า ก็แค่ลืมมันไป ก็แค่ลืมมันไปนะแล้วก็เชื่อตามพระสัญญาของพระเจ้าที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ย ไม่ได้มีข้อห้ามสำหรับคนที่นั่งรถเข็น นะแล้วคนมากมายที่ได้ได้ฟังเขาก็จะมีกับเขาก็มีกำลังใจกลับไปในทุกๆครั้งนะแตกต่างจากชายวัยเกษียณ อายุหกสิบเก้านะเขาเกษียณอายุจาก การทำงานของเขาได้สักประมาณหก เก้าปีนะคะแต่ว่าเขาใช้ชีวิตเพื่อ รอวันที่เขาจะไปอยู่กับพระเจ้า แล้วเขาก็บอกว่าแก่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรดีเลยแก่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย เขาก็ใช้ใช้ชีวิตไปวันๆก็รอเร่งวันคืนให้มันถึงวาระสุดท้ายของชีวิตให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีเลยนะดังนั้นนี่คือรูปแบบของการใช้ชีวิตของคนสองคนที่ต่างกัน แท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้านะคะสร้างเราแต่ละคนแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าวันเวลาของเราที่เหลืออยู่นั้น คือ ของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับเรา การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันที่เหลืออยู่เนี่ยเราเองจึงควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะทั้งต่อตัวเองและก็ต่อผู้อื่น เราควรใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างถวายเกียรติพระเจ้าดังนั้นวันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะคะมีอยู่สี่ประการที่จะทำให้เราเองสามารถที่จะจุดไฟของเราเพื่อที่จะมีความกระตือรือร้นในหนึ่งวัน ประการแรกคือเราเองจะต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองก่อนค่ะ เราต้องเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง ในพระธรรมสุภาษิตบทที่หกนะคะข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด ได้พูดไว้ว่าคนเกียจค้านเอ๋ยเจ้าจะนอนนานสักเท่าใดเมื่อไหร่เจ้าจะลุกขึ้น เข้าอ่าหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือนิดหน่อยแล้วก็ความจนจะมาถึงเจ้าอย่างคนจรใช่ไหมคะในพระคัมภีร์พูดไว้อย่างนั้น การที่เราเองจะจุดไฟในตัวของเราได้เนี่ยประการแรกคือเราเองจะต้องเปลี่ยนนิสัยของตัวเองก่อน การเปลี่ยนนิสัยมันต้องเริ่มต้นจากความคิดก่อนด้วยนะคะ เน้นเน้นความสำคัญของการเร่งด่วนในการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยของตนเอง เน้นเน้นเรื่องการพัฒนาตนเองที่ตัวเองเนี่ยมักจะชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆทำอะไรไม่ไม่เสร็จนะคะเราต้องเปลี่ยนนิสัยของเราก่อน โลกแล้วก็สิ่งของในโลกเนี่ย ค่านิยมหรือความเร่งรีบนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นตัวล่อลวงเราในการที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีนิสัยที่พัฒนาให้ดีขึ้น ดังนั้นการที่เราเองจะ พัฒนานิสัยตัวเองเนี่ยเราเองจะต้องตระหนักรู้ ว่านะชีวิตของเราเนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งใดในแต่ละวันนะ อย่ามองบันไดขั้นสุดท้ายแต่ให้เริ่มต้นมองบันไดขั้นต่อไปนี่คือสิ่งที่เราเองจะต้องทำในแต่ละวันนะเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง โดยการเริ่มต้นเน้นให้ความสำคัญกับการมุ่งมั่นในการ ใช้ชีวิตของเราเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะเปลี่ยนความเคยชินในการทำสิ่งต่างๆแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ บางครั้งการจมอยู่กับอดีตหรือการไร้วินัยการขยันน้อยนะคะการรักตัวเองมากเกินไป ก็เลยเป็นเหตุทำให้ตัวเองเนี่ย มีนิสัยที่ไม่ไม่ได้รับการพัฒนานะ มีพี่น้องทีมงานท่านหนึ่งนะคะในหน่วยเคยกล่าวไว้ว่าอย่างน่าน่ารักน่าฟังบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่เขาจะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ยุ่งกับใคร เขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีไม่ยุ่งกับใครเลยคือไม่ยุ่งไม่ยุ่งทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีแล้วเขาก็อยู่ของเขาอย่างอย่างอย่างอยู่รอดปลอดภัยแล้วเขาก็มีความรู้สึกเขาเป็นคนดีเพราะเขาไม่ยุ่งกับใครนะแต่พอนานวันมาเชื่อพระเจ้าได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าเขาบอกว่าอ้าวนั่นมันคือการเห็นแก่ตัวนี่หว่า นั่นมันคือการเห็นแก่ตัวคือการรักตัวเองไม่เอาตัวเองไปยุ่งกับใครนะแล้วปัจจุบันเนี่ย การใช้ชีวิตของเขาต่างจากก่อนอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเขาต้องไปยุ่งกับทุกคนที่เป็นทีมงานของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนชีวิตเขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเนี่ยนะคะดังนั้นพี่น้องคะเราเองจะต้องเริ่มเปลี่ยนจากนิสัยของตนเอง การคิดการผนวกถ้อยคำและพระสัญญาของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาลักษณะนิสัยของตนเองได้ด้วยนะคะเราต้องรู้และเราก็ก็ควรที่จะรู้นะคะในการใช้ชีวิตของเราในหนึ่งวันว่าเราควรจะต้องทำสิ่งใดนะการเปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยบางครั้ง บางครั้งนะคะ อ่า เขาเรียกว่าสิ่งภายนอกสิ่ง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 เร้าภายนอกเนี่ยอาจจะช่วยเราได้บ้างในการเปลี่ยนนิสัยแต่ไม่ใช่สิ่งที่คงทนถาวรนะบางครั้งบางคนเปลี่ยนนิสัยเพราะคนรักอยากจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนรักนะคะแต่ถ้าหากว่ามันผิดหวังผิดหวังจากคนรักเนี่ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือบางครั้งอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะดังนั้นมันต้องมันต้องเกิดขึ้นจากข้างใน การเปลี่ยนนิสัยต้องเกิดขึ้นจากข้างในซึ่งข้างในของเราก็คือเรามีพระเจ้าเรามีพระวจนะเรามีสิ่งดีมากมายที่อยู่ภายในเราเราต้องเริ่มต้นในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเปลี่ยนนิสัยของเรานะคะนี่คือประการแรกประการที่สองคือเราจะต้องฝึกตัวเองเอ่อฝึกมองตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม นี่คือการนี่คือการที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นได้ในหนึ่งวันนะคือการที่เราเองจะต้องฝึกมองตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณยายวัยเก้าสิบที่ได้เล่ามาตอนตอนต้นเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มองว่าเขาเนี่ยขาดสิ่งใดแต่เขาชื่นชมกับวันเวลาที่เหลืออยู่ของเขา ดังนั้นการใช้ชีวิตของเขาจึง มีความ สดใหม่ในในทุกๆวันนะคะ ในคริสตจักรของเราเนี่ยมีชมรมผู้สูงอายุใช่ไหมคะแล้วมีมีผู้สอนท่านผู้สอนเนี่ยนะเขาเขามีเขามีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีโอกาสท่องนะเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนกฎนะเป็นเหมือนค่านิยมของผู้ผู้สูงอายุนะ เขาให้ผู้สูงอายุเนี่ยท่องท่องสิ่งนี้นะคะมีกฎอยู่ประมาณสี่ข้อเขาบอกว่า ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องหนึ่งอายุยืนเก้าสิบปีแบบมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นภาระใครนะเห็นคุณค่าตัวเองอยู่อย่างมีอ่าอยู่อย่างเป็นประโยชน์พระเจ้าสถิตอยู่กับเรานี่คือนี่คือคตินะเขาเรียกว่าคติประจำใจของสวนะคะก็คือ เราจะมีอายุยืนเก้าสิบปี แบบมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นภาระใคร เห็นคุณค่าตัวเองอยู่อย่างเป็นประโยชน์และพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานี่คือนี่คือทุกๆครั้งที่ผู้สูงอายุเข้าชั้นเรียนเนี่ยเขาเองก็จะท่องท่องกันนะแล้วเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเออน่ารักดีนะ การมองตัวเองในแบบที่พระเจ้ามองเป็นสิ่งสำคัญค่ะพี่น้อง เราอยู่ในสถานะใดหรืออายุเท่าไหร่ก็ตามตราบใดที่เรายังมีลมหายใจพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราแน่นอนนั่นคือสิ่งที่เราเองจะต้องตระหนักรู้ สร้างพลังบวกด้วยความเชื่อในพระเจ้าของเราอย่างที่พระเจ้ามองเรา ในพระธรรม หนึ่งพงศาวดารบทที่สี่ข้อที่สิบ ได้พูดถึงยาเบสใช่ไหมคะยาเบสทูลพระเจ้าว่าขอพระองค์อวยพรข้าพระองค์และขยายเขตแดนของข้าพระองค์ขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากชั่วร้ายเพื่อมิให้ข้าพระองค์เจ็บปวดกายและพระเจ้าประสาทตามที่เขาขอนะยาเบสเนี่ยเรารู้รู้ว่าชื่อของเขาคือความเจ็บปวดใช่ไหมแม่แม่ของเขาคลอดเข้ามาด้วยความเจ็บปวดก็เลยตั้งชื่อว่า นายเจ็บปวดนะแต่ว่ายาเบสไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งที่โลกนี้บอกเขา เขาร้องทูลต่อพระเจ้าว่าเขาเองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นเขาเองจะต้องเป็นคนที่ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นเชื่อในถ้อยคำของพระองค์พี่น้องถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไร้วินัยผัดวันประกันพรุ่งเราเองจะต้องเร่ง ตัวเองนะโดยการ ไม่ยอมรับสภาพของตัวเองแล้วก็มองว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่ดี กว่าเดิมให้ได้นะคะประการต่อมาประการที่สาม พูดสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับตัวเองนี่คือการสร้างหนึ่งวันที่จะมีความกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นในชีวิตของเราเราเองจะต้องพูดสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับตัวเอง สุภาษิตบทที่สิบข้อสิบเอ็ดกล่าวว่าปากของคนชอบธรรมเป็นบ่อน้ำแห่งชีวิตแต่ปากของคนชั่วร้ายปิดบังความทารุณนะในพระคัมภีร์บอกว่า ปากของเราเนี่ย เป็นเป็นเป็นสิ่งที่จะกล่าวในสิ่งที่ดีและไม่ดีนะดังนั้นเราเองจึงต้องพูดพูดในสิ่งที่เป็นสร้างสรรค์ สิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับตัวของเราเองเราจะต้องกล่าวอวยพรตัวเองนะ เพื่อที่เราเองเนี่ยจะพัฒนาตัวเองขึ้นพี่น้องทำไมเวลาเราอธิษฐานต้องออกเสียงทำไมเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเราจะต้องออกเสียงนะก็เพื่อที่จะให้ตัวเราได้ยินให้มารซาตานได้ยินให้พระเจ้าได้ยินนะดังนั้นการพูดกับตัวเองว่าตัวเองดีขึ้นนะการพูดกับตัวเองว่าตัวเองอ่าพูดสิ่งสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยนะพี่น้องอย่างน้อยสาม สาม สามคนได้ยินหนึ่งพระเจ้าสองมารสามตัวเรานะเมื่อเราพูดเราเองกำลังทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติเมื่อเราพูดบวกมาพระเจ้าได้รับเกียรติเราเองมีกำลังใจมารซาตานก็พ่ายแพ้แล้วก็ถอยหลังไปแต่ถ้าเราพูดลบนะเราก็ท้อใจพระเจ้าเสียพระทัยมารซาตานก็มีชัยนะดังนั้นเราเองจะต้องเป็นคนที่พูดในสิ่งที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยได้รับการกำลังใจพูดสร้างสรรค์พูดให้ตัวเองดีขึ้นในหนึ่งวันนะพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังใจขึ้นพี่น้องถ้าเรากำลังอยู่ในภาวะการท้อใจเราเองก็ต้องพูดแง่บวกพูดดีถ้าเรามองว่าตัวเองต่ำต้อยเราก็ต้องมองว่าเราดีเลิศพูดพูดออกมานะคะเพราะว่าการพูดเนี่ยมันอาจอาจจะดูไม่วิทยาศาสตร์สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพี่น้องเราทราบอยู่แล้วว่าการพูดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นเป็นจริงได้ นั่นคือความเชื่อของเรานะคะเมื่อเราพูดนะสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นตามความเชื่อของเราประการสุดท้ายค่ะพี่น้องเราจะต้องย้ำว่าวันเนี้ย ที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นวันที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ย้ำตัวเองว่าวันเนี้ยคือวันที่พระเจ้าประทานให้เวลาที่มีอยู่คือเวลาที่พระเจ้าประทานให้ ปัญญาจารย์บทที่หกทั้งหมดเนี่ยได้สอนเราเรื่องเกี่ยวกับ วาระหรือสิ่งที่เป็นอนิจจังนะแต่บทที่เจ็ดข้อหนึ่งกล่าวว่าชื่อเสียงดีก็ประเสริฐกว่าน้ำหอมวิเศษ ข้อสิบสี่บอกว่าเมื่อมีความเจริญก็จงชื่นชมยินดีแต่เมื่ออับจนก็จงพิจารณาพระเจ้าประทานให้มีทั้งสองสิ่งนี้เพื่อมนุษย์จะได้ค้นว่าเมื่อเขาล่วงไปแล้วจะมีอะไรมาพี่น้องคะการใช้ชีวิตในหนึ่งวันของเราเราต้องย้ำว่าวันนี้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นวันเวลาของพระเจ้าเราเองจะต้องใช้ทุกๆเวลาของเราอย่างเป็นผู้อารักขาที่ดีนะเวลาทรัพยากรสิ่งต่างๆที่เราครอบครองอยู่ ที่เราดูแลอยู่นะคะเราเองจะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวลาที่มีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกนี้ของมนุษย์หนึ่งคนเราใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงของเราในการทำสิ่งใดบ้างมีพี่น้องบางคนเคยบอกว่าเอ้ยต้องถวายสิบลดเวลานะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นสิบลดเวลาหรืออะไรก็ตามแต่ในฐานะลูกของพระเจ้าพี่น้องเรารู้ว่าเราต้องตระหนักรู้ว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ วันนี้ เมื่อวานหมดแล้วพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยแต่วันนี้คือวันที่พระเจ้าประทานให้นะคะ ปัญญาจารย์บทเก้าข้อสิบบอกว่ามือของเจ้าจะทำการสิ่งใดให้ทำสิ่งนั้นอย่างเต็มกำลังเพื่อว่าในแดนคนตายจะไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว พี่น้องคะวันนี้ เรารู้ว่าชีวิตของเรา เป็นของพระเจ้าเวลาของเราเป็นของพระองค์ วันที่เหลืออยู่ก็คือ วัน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 ที่เรากำลังจะเริ่มต้น จากชีวิตที่เหลืออยู่เท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตส่วนตัวของเรานี่คือเราเองต้องตระหนักรู้ในการทำให้ชีวิตของเรามีความกระตือรือร้นจุดไฟให้กับตัวเองอยู่เสมออย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยการเช้านี้ขอให้พี่น้องที่รักที่ได้รับพระพรร่วมกันเช้านี้จะใช้ชีวิตของเราวันต่อวันโดยการมีความกระตือรือร้นและจุดไฟให้กับตัวเองเสมอ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาสาธุการพระนามพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์วันนี้ที่เราได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกันอธิษฐานขอพระเจ้าทรงช่วยที่เราทุกคนจะมีกำลังกายกำลังใจขึ้นใหม่อยู่เสมอเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่วันใหม่โดยการพึ่งพาพระเจ้าจุดไฟให้กับตัวเองในการพัฒนาตนเองในการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเราจะมองทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยความชื่นชมยินดีเราจะใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างกระตือรือร้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะทำงานอย่างกระฉับกระเฉงรับใช้พระเจ้าด้วยความสดใหม่อธิษฐานเผื่อทีมงานผู้นำผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนที่ได้รับพระพรอย่างสูงสุดในการดำเนินชีวิตตลอดวันนี้ทั้งวันและตลอดไปอธิษฐานฝากกันและกันไว้ในพระคุณความรักอันอุดมของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ